เราจะพาคุณไปล่อนกับผู้ชายที่ไม่กระล่อน และนี่คือ กบร่อน ไม่เคยโทรมานะปกตินะมีอะไรวะเนี่ย
ไม่ตอนนี้น้องมีแบบเรื่องจะให้ช่วย คือแบบพี่เป็นคนแบบท่องเที่ยวนั่นนี่นู่นกว้างขวางใช่ปะก็เลยแบบว่าอยากจะบอกว่าตอนเนี้ยอยากได้รถเว้ยคือตอนนี้อยากได้รถที่แบบขับดีๆประหยัดประหยัดสมรรถนะดีๆอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะอันนี้สำคัญมากพี่ขอส่วนลดพิเศษ
ตอนนี้เหรอ ถ้าอยากได้ขับดีๆ ประหยัดประหยัดส่วนลดพิเศษใช่ไหมก็ก็
อ่า อืม
มีให้เลือกอยู่สองรุ่นอ่ะมีนิสสันอัลมิล่านิสสันอัลมิล่ากับนิสสันนาวาร่า
อืม รุ่นอะไรบ้าง อ่า อ่า
ก็จะเป็นรถเก๋งกับรถกระบะ เลือกเลยว่าจะชอบแบบ
อ๋อ
รถเก๋งนะ แต่จุของได้เยอะ ก็เป็นอ m มิล่าถ้ารถกระบะก็เป็นนาวาร่าเลือกเลยเลือกเลย
อ่า แล้วพี่ว่าใช้อะไรดีอ่ะพี่ว่า
ถ้ารถเก๋งก็จะขับแบบสบายๆในเมืองพูดปาดพูดปาดถ้ากระบะก็เอาไว้เอาไว้ขนเงินเยอะๆของแกนั่นแหละเอาพอดีวันนี้พี่มาที่
เอา อ่า
Nissan Auto Gallery อยุธยา
นิสสันออโต้แกลเลอรี่อยุธยา
ที่โชว์รูมเลย ใช่มาเจอที่ศูนย์บริการเลย
โอเค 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 เดี๋ยวเจอกันจ้า บ๊ายบาย ดูซิวันนี้จะได้เรื่องไหมนะคะ พี่กบ
เอาไอ้นกอะไรวะ โอ้ถึงคิดถึงคิดถึง
โอ้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึ
คิดถึงมากคิดถึงสุดๆแล้วน้องคนเนี้ย
ง ไหนอะไรยังไงไหนว่ามาสิ
อะไรยังไงคืออะไร
คือวันนี้จะได้เรื่องไหมนกจะได้รถไหม
เอ้า จะเอาเรื่องที่ไหนเอามาเลยดีกว่า จะเอาจัดเลยปะล่ะตอนเนี้ยกำลังอยากมีเรื่อง
ไม่ใช่ คือเพราะว่าเห็นพี่เนี่ยนะแบบว่าหลายเรื่องมากคือแบบ
แต่เรื่องคืออะไรวะ
ไหนจะแบบจีบสาวไหนจะแบบขายรถ
อ่ะแล้วไง แล้วไง
หรืออะไรหรือช่วยสาวขายรถหรืออะไรยังไงวันนี้น้องจะได้รถไหม
ได้ดิ ก็นี่ไงพามาดูนี่ไงนิสสันอัลมิล่านี่ไง
ไหน
พี่ยืนดูอยู่นี่ไง
อ่า
เนี่ยตัวนี้เลย
เนี่ยเหรอเอ้ยสวย
เออของเขาดีมากแล้วก็สวยงามมาก
สวยนะสวย
เรื่องจีบสาวนี่ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคืออยากให้น้องได้ของดีๆกลับไป
แล้วประเด็นคือสาวอยู่ไหน
อยู่นี่แหละแถวๆนี้แหละ โอ้ยอย่าไปบอกเขาดิ
ว่าแล้วเออ
อะไรวะ
เฮ้ยสวยพี่สีสีเจ็ดมาก
สวยดิคันนี้บอกเลยว่า สีก็มีให้เลือกเยอะแล้วสมรรถนะนี่สุดยอดพี่บอกได้แค่นี้โนบ
อืม เออเลิศอ่ะโอ้ยได้งานเหมือนกันนะคะเนี่ย
จริง เอาแน่นอนพี่อะได้งานไม่ไหร่ได้เรื่องด้วย จะเอาวะล่ะสักเรื่องวะล่ะแกอะ
เออ เป็นคนมีสาระเหมือนกันนะ
มีมีนี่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 คันนี้คันนี้อมิล่าใช่ไหม
ไหนไหน ใช่
อีกคันหนึ่งที่แนะนำคือตัวนี้นี่นี่
เอานำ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 น้อง
New นิสสันนาวา ล่าเนี่ยคันนี้เลย
เฮ้ยอันนี้มันจะมันจะเหมาะกับหนูปะ
ดูดิเท่ป่ะ เท่โอ้ผู้หญิงขับแบบเนี้ยโคตรเท่พี่บอกเลย เปิดประตูรถแบบเท่ๆอย่างนี้ดูหมงดูแม็กดู
เนาะ อืม
ล้อ เปิดลงมาอุ้ยผู้หญิงสวยๆขับแบบนี้ตัวเล็กๆเท่ตาย
แต่แต่แบบหนูเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรอย่างนี้เลย
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริงทุกคนโน้ตบอกโน้ตไม่ร้อยไม่จริง
ขายน้อง
อีนี่ปิดปากเลยเหรอเฮ้ยไม่จริงเรียบร้อยตรงไหนวะ
กินกินกินกุ้งไหมกินกุ้งไหม
กิน
เงียบเงียบไป
โอเคได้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 
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
เอออืม
นี่ไงมามามาเดี๋ยวพามาดูนี่
ไหนไหน
ดูรถอยู่สวัสดีครับคุณระดา
โอ้ยสวัสดีค่ะ
พอดี อยากให้แนะนำนิสสันอมิราให้น้องโนบหน่อย เอออ่ะโนบมาโนบมา
อ่ามาค่ะ
ค่ะนิสสันเอเมร่าตัวนี้อ่ะเครื่อง
ค่ะ
1,000 แต่เป็นเทอร์โบ
อืม
ครับหนึ่งพันเทอร์โบ
ใช่เป็นเทอร์โบ
เทอร์โบด้วย
ว้าว
ใช่ เป็นรถอีโคคาร์
อุ้ยข้างในสวยจังเลยค่ะ
จ้ะ
เป็นเอ่อ A segment นะคะ
อ่า
อืมแต่ด้วยกับรูปลักษณ์ทรงเนี่ย ได้ถึงกับ C segment เลย
อ๋อ
อืม
อ
อืมลองนั่งได้เลยค่ะ
ชอืบไหมล่ะ
ม
ชอบไหมล่ะแก ชอบไหมล่ะ
ตัวนี้ราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่ราคา
ชอบสวย
499,000 บาท
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ใช่
ฮะ
499,000 บาท
ไม่ผิดนะ
ไม่ผิดค่ะ ไม่ผิดเลย
อ
ไม่ผิดเลืย
ม
ไม่ถึงห้าแสน
ต้อง
โอ้โห
ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวเนี้ยเลยนะ จะเป็นตัว V คือตัวรองท็อป ตอนนี้ตัวรองท็อปของเรา
ค่ะ
599,000 บาท
ครับ
อืม
มีกล้อง ARAVEL ให้แล้วรอบคัน
รอบคันเลยนะ
ใช่
โอ้โหนี่ iPad โอ้ย
โอ้โห จอใหญ่มาก
จอใหญ่มากค่ะ
ถ้าตัวท็อปนะคะ ราคาเพียง 639,000 บาท
โอ้โหหกต้นต้น
นั่นคือตัวท็อปแล้ว
ใช่
โอ้โห
ซึ่งตัวท็อปของเรามีตัวจับวัตถุให้รอบคันด้วย
ครับ
แล้วก็จะมีถุงลมให้อ่ะ
ค่ะ
6 จุด
อืม
อืม
ในราคาเพียง
คุ้มมากนะ
นี่
639,000 ใช่ค่ะ
อืม
ว้า
นี่นี่โอเค
ว โอ้นี่สตาร์ทมือด้วยไฮโซ
อ่ะคร่าวๆพี่โน้ตคร่าวๆ นั่งแล้วเป็นไง โอเคป่ะ
นั่งแล้วสบาย
ปุ่มสตาร์ทเราจะเป็นแบบ อ๋อ รุ่นของ GTR เลยนะ
ค่ะ
อืมผมซัดอยู่ตรงนู้นปกติ
เนี่ย
ใช่
ไม่อยู่กันตรงนี้
เนี่ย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 
ใช่ ปกติอยู่ตรงพวงมาลัย
เออ
ไม่ใช
อันนี้เป็นแบบเดียวกับ GTR เรา
นี่เป็น่ไงล่ะ
เกน่ารัก
จับ เราจับปุ่มสตาร์ทไว้ตรงนี้ในราคาเพียง 639,000 บาท
คุ้มโนบ
ถ้าเป็นตัว
เนาะ เลิศเนาะ
GTR เนี่ย 13.5 ล้านนะ
ใบจองมีไหมฮะ
จองได้เลยไหม
เออ
อุ้ยเลิศค่ะเดี๋ยวสนใจมากเดี๋ยวอยากรู้รายละเอียดแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย
อ่ะ
เข้าไปดูรายละเอียดเออ
มา เดี๋ยวให้คุณระดาพาดูต่อครับผม
เลิศมากเลยอ่ะสีก็สวย
มาถึงเจ้านาวาร่ากันบ้างดีกว่า น้องผมเนี่ย
อ่าคันนี้เป็นนิสสันนาวาร่าครับ
เขาเขา เขายังเลือกไม่ได้ว่าจะคันเล็กหรือคันใหญ่ไง
อ๋อ
อืม
เออ
คันนี้ใหญ่ใหญ่ขนเยอะแน่นอน
แบบ
อ่ะเดี๋ยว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 
ใหญ่ขนเยอะ
คนเยอะ
อันนี้เป็นนิสสันนาวาร่านะครับ
ขนเพื่อนขนฝูง
ครับผม
อ่าโปร 4X นะครับ เครื่อง 2.3 เทอร์โบคู่นะครับ
เทอร์โบคู่ด้วย
ค่ะ
190 แรงม้านะครับ อันนี้ทั้งขนของได้เยอะแล้วก็ทั้งแรงนะครับ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นสีใหม่มีเฉพาะในนิสสันเท่านั้นนะครับเป็นสี
ครับ
Grey Stay นะครับ
เขาบอกว่าเป็นสีที่มีในรถหรูด้วย โอ้โห
ใช่ครับ แบบเดียวกันเลยครับ
ในเขาหรูอะ
กระทิงดุแบบเดียวกันเลยครับ
เอาโอเคลองเปิดเข้าไปดูดิน้อง
ไหนดู ขอดูข้างในหน่อยนะคะ
ครับ เชิญครับ
ว้าวอุ๊ยอันนี้ยิ่งกว้างเข้าไปใหญ่เลย
เบาะหนัง เบาะหนังด้วย
ขอบันไดหน่อยไม่ใช่ไม่คือปกติเวลาเราขึ้นรถกระบะใช่ไหม
อ่
ก็จะเหมือนแบบว่าความรู้สึกอะนะ เวลาขึ้นรถกระบะเมื่อก่อน
มันจะดูใหญ่ๆเออ
หนึ่งใหญ่แล้วสองเราจะนั่งไม่สบายในห้องโดยสารอะจะไม่ค่อยจะไม่มีฟังก์ชันไม่มี
เออ แล้วนี่เป็นไง
option อะไรอย่างนี้ อันนี้คือแบบความรู้สึกเหมือนขึ้นมานั่งเก๋ง
อืม
จริง ไม่ไม่รู้สึกเหมือนแบบมีกระบะอยู่ข้างหลัง ไม่รู้สึกว่านั่งรถกระบะอันนี้คือเหมือนเก๋งเลยค่ะ
เขามีกล้องรอบคันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นอาราวิวครับ เป็นกล้องรอบคันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กระจกสามบานหน้าเนี่ยเป็น acoustic glass นะครับ มันจะเก็บเสียงนะครับ แล้วก็กันเสียงรบกวนภายนอกได้เป็นอย่างดี
งี้ทำอะไรเสียงดังในรถได้หมดเลย
ได้สบายเลยครับ
ถนัดเลยสิเราอะหมายถึงร้องเพลงเนาะผมชอบร้องเพลงในรถ
ใช่ร้องเพลงเพี้ยนด้วย
ครับผม นี่เดี๋ยวเราต้องมาลองกันว่ากระจกเนี่ย้เขากันเสียงได้เยอะขนาดไหนนะครับ
ค่ะ โอ ยสวย นี่ให้ดูชอบตรงเบาะให้ดูให้ดูตรงเบาะเดี๋ยวนบลุกก่อนลุกให้ดูตรงเบาะนี่เขามีลูกเล่น
ทำไมจ๊ะ
มีลูกเล่นที่ตรงแบบตรงลายหนังอ๋อ
อ้าวเขาก็มีดิมได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับ ให้มันดูสปอร์ตสวยงามเนาะ
น่ารัก
ทั้งสปอร์ตแล้วก็มันมันใช้ใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ มันเหมาะกับการใช้งานคือเราจะไม่ลื่นครับ
อืม
ครับผมเวลานั่งแล้วแบบเวลาขยับขยับอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าขยับเยอะๆทำอะไรยังไงก็ไม่ลื่น
ใช่ครับ กระชับครับ มันจะกระชับตัวครับ
ค่ะ
โอเค สวยงามมากครับ ดูด้านท้ายรถครับ
นี่ชอบ
ต้องบอกว่า
หุยอันนี้
เฉียวดุ
เท่อะ
เนาะดูดุดูเท่
ใช่ครับ
ดูแกร่งนะฮะ ตามสไตล์ของนาวาร่าอยู่แล้ว
มีตัวเตือนวัตถุรอบคัน
ครับผม
อืม
มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย เอาละฮะ บอกเลยว่ากบร่อนมาทั้งที มันจะเป็นกิมมิคของรายการเรากับภารกิจ ไม่พาไปทำภารกิจนู่นนี่นั่นก็ต้องมีอะไรอ่ะ ถ้ามาเฉยๆ ไม่ใช่กบร่อน
จะมีเวลาให้ทีมละหนึ่งนาที แต่ละทีมเนี่ยจะต้องเอาของชิ้นใดก็ได้หาจากในโชว์รูมเลยนะคะ ไปใส่ที่ท้ายรถนิสสันอเมร่าให้ได้มากที่สุด ทีมไหนได้จำนวนชิ้นเยอะสุดทีมนั้นชนะค่ะ จะเริ่มที่ทีมแรกก่อนนะ
โอเค
อีกทีมหนึงต้องไปเก็บตัวค่ะ เดี๋ยวรู้ว่าจะเอาของชิ้นไหน
อ่ะเป่ายิงฉุบให้
อ่ะมามา
พี่ระดากับคุณเจเป่ายิงฉุบกัน
อ้ออีกอย่างค่ะอีกอย่าง
ว่า
พอใส่ของเสร็จปุ๊บต้องปิดท้ายลงให้ได้ด้วยนะคะ
อ๋อ ต้องปิดท้ายให้ได้ด้วย
ใช่
โอเคครับ เป่ายิงฉุบกันเลยสองคนมาหนึ่งสองสาม
สู้ๆนะคะสู้
อ่าแพ้หรือชนะเล่นก่อน
ชนะเล่นก่อน
ชนะเล่นก่อนครับผม
อ่ะงั้นเราไปเก็บตัวก่อน
ให้เขาเล่นก่อนเดี๋ยวเราไปเก็บตัว
โอเค
พร้อมแล้ว โชคดีนะจ๊ะ
ครับ
ๆนี่นี่โอเคมีอะไรอีกไหมเนี่ยอ๋อค่ะ เรียบร้อย มั่นใจค่ะว่าทีมเรายังไงก็ต้องชนะแน่นอน สามสิบสี่ค่ะสามสิบสี่รับรองชนะแน่นอน
เอาแบ่งหน้าที่เลยจ้า
ถอนตัวยังทันนะถอนตัวยังทัน
โอ๊ยถอดเข้าไปมันเก็บเปลี่ยนเป็นโกนดิ
หอบของมันหอบของนี้ไป
เหมือนหอบของหนีไฟไงไม่รู้ฮะ
สิบวิสุดท้ายค่ะ
จดเมนูเลยได้ปะเนี่ยอ๋อ
เอาเอา เอาเอาเอาโทรศัพท์โทรศัพท์ใครไม่ต้องรับแล้ว
ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลา
เนี่ยนี่มีน้ำดื่มด้วยนี่
เก้า
นับด้วย นี่ ยี่ห้อนี้ด้วยยี่ห้อนี้ด้วย
เก้าสิบค่ะ
เอ อ เย้
โอ้โหยพี่กบ
จ๋า
โชว์รูมที่นี่เขาดีมากเลยนะคะ
จ้า
พา test พาเที่ยวพากิน
ใช่
นี่ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ซื้อไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
คือจริงๆต้องบอกว่า
เราอาจจะกักกักบริเวณใช่
กักบริเวณไว้ 14 วัน
เราจะกักบริเวณไป
Quarantine เพราะว่า
คือ ต้องต้องบอกว่าดูแลดี
เป็นมาตรการโควิดใช่ไหมอ๋อ
ใช่ดูแลดีตั้งแต่เรามาถึงนะครับ ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ทุกคนลองมาที่นี่ดูนะ เอออ่ะไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่โนบขับพาไปวัดนครหลวงเขาบอกที่นี่เนี่ยก็เป็นวัดที่หลาย
ค่ะ
ๆ คนรู้จักแล้วก็มีพระที่เราไปสักการะกันได้แล้วก็มุมถ่ายภาพสวย ๆ เยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่วัดนี้
โอเค
นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทนครหลวงนะครับ เป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของกรุงศรีอยุธยา
อืม
สมเด็จพระเจ้าปราสาททองโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปี พศ 2174 นะครับ โดยการถ่ายแบบมาจากปราสาทเมืองพระนครประเทศกัมพูชานะครับ กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียน เป็นโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช 2478 และได้ทำการสำรวจขุดค้น ขุดแต่งบูรณะ และปรับปรุงสภาพพื้นที่รอบข้าง เมื่อปีพุทธศักราช 2533 ถึง 2537 และเพื่อทำรงรักษามรดกวัฒนธรรมของชาติให้มั่นคงยั่งยืนเป็นหลักฐานแสดงอารยธรรมของประเทศสืบไป
ไปเคาะระฆังกันค่ะ จะได้ดังดังดังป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 ัง
มาเลย
มา
ขอก่อนนะจ๊ะ
จ้ะปุง
จ้าพี่นพ
อ่าเคาะด้วยค่ะ งานเยอะๆ ดังๆ ปัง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 นะคะ อันนี้ว่างไหนพี่ทางนี้เหรอ โอเค
พี่นพ
ครับผม
เราเสียงดังมากไม่ได้ เพราะเราอยู่ในเขต
วัดค่ะ
วัดนะครับ ซึ่ง <laughs> น่ารักครับน่ารัก
เขาเรียกว่าอะไร อันนี้ใช่พระอารามหลวงไหม
ใช่ครับ
เป็นพระอาราอารามหลวง
จริง ๆจริง ๆ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ขึ้นเป็นโบราณสถานด้วย
เป็นมรดกโลกใช่ไหม
นี่ไง เป็นขึ้นเป็นโบราณสถานนะครับ
อืม
ใครที่บอกว่าโอ้ยเครื่องเล็กๆ รถอีโก้คาร์ขับไปแล้วสับไม่จริงไม่จริง
ไม่จริง ไม่จริง
เนี่ยลบภาพเก่าหมดเลยอะแบบว่าอีโคคาร์เอยอะไรเอยรถที่แบบคิดว่ามันจะต้องแบบโอ้ยเหยียบไม่ขึ้นขับคานเป็นเต่าอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่เลยนะคะ คือเครื่องเล็กมากแต่เหยียบนี่แบบอย่างกับเครื่องพันห้าไม่สั่นแล้วก็
คือนิ่งมากอะเป็นรถเป็นรถเล็กที่บอกเลยว่า
ขึ้นเร็ว
คุณภาพและสมรรถนะไม่เล็กนะจ๊ะอ้อ
ใช่เกาะเกาะถนน
คนดูบางทีเขาอาจจะคิดว่าเตรียมกันเนาะ
ไม่เตรียมไม่เตรียม เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่าไม่เตรียมนะ
อยากรู้มาลอง
อยากรู้
มาลองมาลอง
มาลองได้เลยนะคะ
อ่า
ที่ Nissan Auto Gallery เอมอสาขาอยุธยานะคะ
มาลองเลย ค่ะ
เบอร์โทร
มาหาคุณระดาได้เลย
ใช่
035
จัดไปจัดไปดิ จัดไปดิ
572888นะคะโทรนัดคิวได้เลย
อ่ะมาแล้วก็มาให้หมดดิครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วก็มาให้หมดดิครับผม
มา มาลองได้เลยค่ะพา
ต้องมาลองมาหาคุณระดาได้เลยนะครับ
พา test พาเที่ยวพากินฟรีค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณระดาพาลองอ่า
โปรโปรโมชั่นรอบนี้นะคะ ออกรถที่นี่นะคะ เราพาเที่ยวหนึ่งวัดกับหนึ่งคาเฟ่นะคะ
โอ้
อ๋อ
อันนี้จริงๆเลยใช่ไหมคะ
ท่านใดสนใจ อันนี้จริง ๆ เลยค่ะ
โอ
จริง ๆ เล้ ย พาเที่ยวหนึ่งวัดกับหนึ่งคาเฟ่ได้เลยค่ะ
ก็เรียกว่า test drive
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ต้องเป็นวัดในอยุธยาใช่ไหมคะ
ต้องเป็นวัดอยุธยาค่ะ
โอ้ยจะเป็นวัดเชียงใหม่จะไปทำไมล่ะแม่เอ้ย
พาไปวัดที่สวิตเซอร์แลนด์
ไปกันสนุกสนานมากเลยนะ
ค่ะ โอ้ยเยี่ยมมากเลยค่ะ
พี่ต๋องสวัสดีคร
สวัสดีครับพี่กบครับ
ับ
สวัสดีครับ
เรียนเชิญครับพี่ต๋องท่านด้านนี้เรียนเชิญพวกเราด้วยครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ยินดียินดีต้อนรับพี่กบนะครับ
โอ้โห คิดถึงมากๆ
วันนี้ว่างแวะมาเยี่ยมโชว์รูม
ยินดีเลยครับเชิญครับพี่ต๋องทางด้านนี้เลยครับหน้ารถหล่อๆของเรากับนาวาร่าครับ
ครับผม นาวาร่า
ต้องขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับพี่ต๋องนะครับคุณธรรมรัตน์โพไพกุลนะครับ สวัสดีครับผู้บริหารจากที่นี่ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยินดีที่ให้น้องมาเยี่ยมเยียน
ค่ะพี่ต่องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องโนฟสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ยว่างๆเราไม่ได้ตีแบตกันเลยนะช่วงนี้นะถอดแมสนิดนึงครับพี่ขออนุญาตนะครับ
เอาไว้หาเวลาว่างไปออกกำลังกายกันพี่กบ
จัดครับจะได้ชัดเจนนี่เมื่อกี้ แอบไป test drive มากับพี่ๆทั้งสองท่าน
เป็นยังไงบ้างพี่กบ
ให้ให้โนบขับอวิล่าให้โนบบอกดีกว่า
เป็นยังไงบ้างน้องนกเป็นยังไงบ้าง
ให้โนบบอกดีกว่า
เหลือเชื่อมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่นบเอ่อดูว่ารถเนี่ยเป็นขนาดเล็กใช่ไหมคะ แล้วก็มีเครื่องยนต์แค่ประมาณหนึ่งเนาะเทอร์โบ
หนึ่งลิตรเทอร์โบใช่เลย
ใช่
คือคิดว่าต้องเหยียบไม่ขึ้นหรือว่าคงจะต้องแบบ speed มันช้าออกตัวช้า
อันนั้นเป็นความรู้สึกเราตั้งแต่แรก
ใช่ มันเป็นภาพจำว่าแบบโอ๊ยต้องปรากฏว่าพอแวบแรกที่ออกตัวเลยคือขับแบบวืดแบบขึ้นร้อยเร็วมาก
หลังติดเบาะอะ
ใช่แล้วนุ่มแล้วนุ่มนุ่มมากค่ะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะติดใจแบบ
กว้างขวางเนาะ
ว้างสบายใช
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเนี่ย
่
ถึงแม้เครื่องเล็กก็ไม่ได้แปลว่ารถมันจะอืดนะ
ค่ะ
อ่า เพราะแรงม้าตัวเนี้ยต้องระดับร้อยแรงม้านะพี่กบนะ
ครับครับ
เรียกว่ากับรถอีโคคาร์เนี่ย ถือว่าเป็น best in class เลยสำหรับตัวนี้นะพี่กบนะ
อืม จริง ๆ เป็นอีโคคาร์แต่แบบแรงเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้ได้โดยชีวิตประจำวันทั่ว ๆ ไปสบายๆ
ใช่
คือ
นี่ตัวนี้เดี๋ยวเราไปด้านหน้าอามิล่ากันครับผม
เลย
ค่ะ
เชิญครับพี่ต๋องครับ บอกเลยว่าเล็กแต่จี๊ดมีจริง
ใช่
นะ แล้วราคาเริ่มต้นไม่ได้แพงด้วย
ราคาเริ่มต้นตัวนี้เอ่ออยู่ที่ 499
สี่สี่ไปปลายๆนะ
ตัวท็อปก็อยู่ที่
อืม
639
โอ
อ่าหกต้นๆเท่านั้นเอง
้
อ่าแล้วแต่ออปชันแล้วแต่อะไร
นะครับ
แต่ว่าเครื่องยนต์ใช้ตัวเดียวกัน
ได้ครับ
อ่า
นี่เดี๋ยวแอบไปคุยกันต่อกับพี่ต๋องดีกว่า แต่พี่ต๋องครับ เมื่อกี้น้องไปวัดมา
ครับพี่กบ
แต่มาอยุธยาเขาต้องกินกุ้งใช่ไหม
แน่นอนเลยครับ
กินจุ้ง
น้องยังไม่ได้กินกุ้งเลย
ไฮไลท์ เดี๋ยวเราไปกินกุ้งกันดีไหมพี่กบ
อะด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 ะพูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
น้องนกเดี๋ยวไปทานกุ้งกันนะ
ได้เลยค่ะ
เอาแล้วเว้ยเฮ้ยนกเว้ยนกแพ้กุ้งกับพี่กินไม่ได้
เอ้า
แพ้เป็นบางกุ้งค่ะ
โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันต่อจ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แม่วันนี้มีความปลื้มปริ่ม
เป็นไงพี่กบอาหาร
ผู้บริหารพาประทานอาหารนะฮะขอบคุณพี่ต๋องด้วยอันดับแรกขอบคุณก่อนเลยครับผม
ค่ะ
ยินดีครับยินดี
ที่ให้รายการ
ค่ะขอบคุณ
ครับยินดี
กบร่อนได้
นะค
ครับ ยินดีครั
ได้มา
ะ
บ
ล่อนแล้วก็ได้มาทานอาหารกับพี่ต๋องด้วย
ต้องบอกว่า signature ที่อยุธยา
เออ ใช่ไหม กุ้งสั่งไปแล้วกำลังมา
กุ้งเผา
ครับผม
กินจุ้งกินจุ้ง
ก็ signature
ครับกูดวิวนี่อาหารอร่อยอยู่แล้วแต่ก่อนที่เราจะได้ไปทานกัน ก็ต้องให้พี่ต๋องได้ฝากนิดนึงว่า วันนี้เรามา test drive กันสองคันก็เป็นอเมร่ากับนาวาร่า
ครับ
ซึ่งสุดยอดทั้งคู่
อืม
ครับ
เลือกยากมากเมื่อกี้แอบให้น้องโนบได้ขับนาวาร่าด้วยนะ ต้องถามว่าขับแล้วรู้สึกยังไง
เป็นยังไงบ้างน้องนก
ขับแล้วรู้สึกแบบว่าเอ่อไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นรถกระบะนะคะเนาะพี่กบเพราะว่านกขับแล้วมันสบายค่ะจากเดิมที่คิดว่าสูงเมื่อก่อนกลัวเพราะว่าเคยขับรถกระบะแล้วแล้วเหมือนเรามองข้างหลังไม่ค่อยเห็นแล้วก็เคยถอยชน
อือหือ
เกียร์กระปุกไงเกียร์กระปุกไงสมัยก่อนเออ
เกียร์กระปุกแล้วแล้วเคยถอยชนเพราะว่ามองไม่เห็นจริงๆมันสูงสูงกว่ารถเก๋งถอยไปชนรถเก๋งเลยเพราะไม่รู้ว่ามีรถข้างหลัง
ครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าอันนี้คือมีกล้องรอบทิศทางแล้วเห็นชัดมากข้างหน้าข้างหลัง
จุดขายเลย จุดขายเลย
ค่ะ
อ่า
แล้วกลายเป็นว่า
กล้องรอบตัวรอบทิศทาง
กลายเป็นความสูงที่มันเคยเป็นจุดด้อยของกระบะอะค่ะ
อืม
ตอนนี้มันกลายมาเป็นแบบเหมือนข้อดีเลยนะ เพราะว่าเราสูงแล้วเรามองเห็นชัดแล้วเราไม่ต้องกลัวว่าจะชนข้างหลัง
มองเห็นชัด แล้วกล้องเขาเนี่ยเห็นบอกว่าซูมได้ถึงล้อเลยนะ เห็นไหมไม่ธรรมดานี่ผู้หญิงก็ขับได้นะเ
ใช่
ขับง่ายกว่าที่ที่คิด
ออ อะเดี๋ยวให้พี่ต่องได้ฝากเหมือนในส่วนของ Auto Gallery ครับพี่มีกี่ที่ยังไงบ้างเงี้ย
ครับพี่กบ ต้องบอกว่าตอนนี้ Auto Gallery เราที่อยุธยา
อืม
อ่า ที่แรกอยู่ที่วังน้อย
อ๋อครับ
และที่ที่เราไปถ่ายเมื่อกี้เนี่ยที่บางปะอิน
ครับ
เส้นสายเอเชียเป็นที่ที่สองที่อยุธยา
อืม ครับ
มีมีอีกสาขานะครับที่อ่างทองใกล้ ๆ กัน
ใกล้ๆกันละแวกนี้เลย
อ่าอ่า
เออ
อ่าในกรุงเทพเราก็มีอีกสองสาขา
ครับ
รามอินทรารามคำแหง
แถวบ้านเลยอะ
เรียกว่าใครอยู่ตรงไหนเนอะใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นได้เลยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้ตรงนี้ด้วย อ่าติดต่อ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งด้วยพี่กบ
ได้ ที่ไหนครับพี่
ที่ชลบุรีบ้านบึง
อ่าบ้าน
อ๋อชลบุรีบ้านผมเว้ย
บ้าน
บึง
บ้านบึงไม่ไหนบ้านผมด้วยชลบุรีอะ
บึง บ้านบึง
ครับผม
แล้วก็สาขาที่เรากำลังจะเปิดอีกสาขาหนึ่ง คิดว่าเดือนเมษายนจะได้เห็น
ค่ะ
เดือนอีกไม่กี่วันนี้แหละ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่
ปลายปลายเดือนเมษายนที่ปทุมธานี
ปทุมธานี
ยิ่งใกล้เข้าไปใหญ่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็จะเป็นสาขาที่
รอบ
7 ของเราสำหรับนิสสัน
โอ้โห เพราะฉะนั้นใครใกล้ที่ไหนเนี่ย ไปได้หมด
ไปที่นั่น
ครับ
นะฮะไปได้หมดเลยนะ
ครับ
แอบบอกนิดนึง ไปบอกเขาด้วยว่ากบร่อนบอกมา เอ้ย
อาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษนะอาถามเลยถามเลยบอกไว้ก่อน
เอาไม่รู้ไม่รู้ไปคุยกันเองไปคุยกันแต่บอกบอกเขาด้วยว่ากบร่อนบอกมานะครับ
ครับ
อย่าลืมนะฮะถ้าโซนใกล้เคียงอยุธยาอ่างทองอย่างเงี้ยใครอยู่แถวนี้ก็มาได้ที่ Nissan Auto Gallery ได้เลย
แวะมาเที่ยว
ยินดี
แวะมาไหว้พระ
ครับ
อ่า เป็นแบบ one day trip
ได้หมด
จะเอารถแวะมาเยี่ยมอ่าลูกค้านิสสัน ไม่ต้องเอารถมาซ่อมแวะมาดื่มกาแฟก็ได้นะพี่กบนะ
แวะมาพูดคุยกัน แวะมาดูรถคันใหม่
อ่า แวะมาดูรถดื่มกาแฟอ่าเปลี่ยนบรรยากาศ
ได้หมด
ได้หมดเลย
นะครับ
ค่ะ
ครับได้หมดเลย
คือจริงๆถ้าคุณแค่สนใจคุณแวะเข้าไปที่โชว์รูมของ Nissan Auto Gallery แล้วคุณเข้าไปดูรถเนี่ย เดี๋ยวเรามีน้องๆ ทีมดูแลของเราเนี่ยคอยดูแลทุกคน
ครับ
นะครับ สนใจรุ่นไหนยังไงบอกได้เลยนะครับผมมีเพจอะไรบ้างไหมครับของเพจเพจของที่ Nissan Auto Gallery
ค่ะ มีให้ ให้ติดตามได้ทาง
มีครับผม
อ่า
ช่องทางไหนบ้างคะ
เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไป
เดี๋ยวขึ้นตรง
อ่
โอเค
นี้ให้
ด้านล่าง
า
ทั้งเพจและเบอร์โทร
เลยค่ะ
ครับผม
นะครับผมเพราะฉะนั้นทุกท่านก็เข้าไปตรงนี้ได้เลยไปไปดูในเพจแล้วก่อน
อืม
สนใจก็ตามไปที่โชว์รูมได้เลย ที่ศูนย์บริการได้เลย
ยินดีครับยินดีครับ
ใช่
เอาละฮะเดี๋ยวเราล่ำลากันไปตรงนี้ เราจะกินจุ้งกันแล้วนะทุกคนบ๊ายบา
เราจะกินจุ้งแล้ว บ๊ายบาย
ย ตัวใหญ่มากของไหนแค่นี้
ว้าว ไปกินแล้วนะ